สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฝนก็เพิ่งหยุดตกเนาะโอ้ลูกพลุมจอยกำลังแดงเพื่อนๆฉ่ำเลยนะเห็นไหมน้องเขาวิ่งหนีอีก See you bye ไปทำงานเพื่อนๆ bye ไปทำงานละ น้องแอนวิ่ง <laughs> วิ่งหนีกล้องเพื่อนๆเอ้ยลูกจอยอะนี่พลุมดูค่ะ เห็นไหมนะสุกจอยจะรอให้มันสุกเกือบทุกทุกลูกกับเพื่อนๆจอยถึงจะเก็บโอ้ยนะน้ำน้ำหยดใส่หน้าผากเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เปียกเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยเนี่ยไม่ได้ให้ไม่ได้ใบหวยนะเพื่อนๆนะเห็นไหมรอยตัวทาสมันมามาแทะจ้ะสมัยก่อนอะตัวทาสมันมาแทะมันมาแทะลูกนี้ด้วยนี่นี่นี่รอยมันมาแทะเนี่ยไหนอะจะให้ดูสักหน่อยนี่รอยตัวทาสมันมาแทะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แทะแล้วนะมาแทะตั้งแต่ลูกอ่อนๆนะจ๊ะเสียดายถ้าสองกิ่งไม่หักนี่จะดกมากอันนี้มันกิ่งหักมันก็จะเหลือประมาณนี้ประมาณนี้นี่เหลือประมาณนี้จ้ะปลูกใส่กระถางย้อนแสงมันก็จะมองเห็นลูกไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เนาะนี่ได้ได้น้ำก็จะประมาณนี้จ้ะลูกโตปีนี้มันไม่มันมันไม่ดกเหมือนปีที่แล้วไงปีที่แล้วดกแล้วลูกมันเล็กก็เหมือนนี่แหละปีที่แล้วอะได้ประมาณยี่สิบลูกแต่ว่าลูกใหญ่นะลูกใหญ่ปีนี้มันดกเกินไปไงเห็นไหมขนาดมันร่วงด้วยนะหักด้วยเนี่ยมันดกเกินไปมันก็จะลูกเล็กเมื่อก่อนนี่ลูกเบ้อเร่อเบ้อเร่อจ้ะพันธุ์อะไรจอยจำไม่ได้นะเพื่อนๆจอยเห็นลูกมันสวยจอยก็ซื้อมาปลูกอ่ะจอยไม่รู้จักชื่อพันธุ์มันหรอกดกมากดกตัวกิ่งหักกิ่งหักสองกิ่งจ้ะนี่รอยหักนี่รอยหักแล้วก็นู่นบนยอดนู่นหักด้วยอืมลมมันแรงมันพัดหักไงนี่จ้ะเช้าเช้ามาจอยก็มาดื่มกาแฟดูดอกมงดอกไม้หลังสวนหลังบ้านนี่แหละไม่ได้หลังสวนที่ไหนหลังบ้านตัวเองนี่ดอกบานชื่นจ้ะ เนี่ย ตัวทาสมันกินเยอะหนุนดอกสีเหลืองมันอยู่ตรงนู้นน่ะตัวทาสมันกินของจอยเพื่อนๆเอ้ยโมโหอยู่ อืม ดอกนี่จอยก็ชอบ ชอบทุกดอกนั่นแหละที่ปลูกเนี่ย ดูผิดหูผิดตามาก มะกรูด วันนั้นน่ะยังใบแบบ ยอดอ่อนๆที่จอยถ่ายเพื่อนดูเนาะตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมใบเริ่มเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวแก่ละ ลูกก็โต ดู นี่ลูกเขา เริ่มโตเมื่อก่อนมันมีหลายหลายลูกนะเพื่อนๆมันติดหลายลูกมากทีนี้มันร่วง เพราะว่ากระถางเขาเล็กๆในจอยไม่เปลี่ยนดินนะเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนดินมันตายทุกรอบ ถ้าจอยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่อ่ะรู้สึกว่ามะกรูดมันตายจ้ะ จอยก็เลยเอาดินไม่ไม่เปลี่ยนก็ให้มันอยู่ในนี้กระถางนี้แหละแล้วก็แค่ใส่ปุ๋ยเอา เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันตายจอยเสียดายเงินจอยห้าสิบปอนด์อ่ะ นี่ ส่วนต้นกล้วยนี่ก็เห็นไหม งามเอางามเอาเพื่อนๆนี่ ได้น้ำ วันนี้ก็เข้าสวนตามเคยจะถึงฝนจะตกแต่ก็ต้องเข้าสวนเนาะเมื่อเช้าก็ถ่ายที่บ้านให้ดูละนะ ดูผลไม้ที่บ้านตอนนี้ก็พาเข้าสวนจ้ะแดดมันก็จะผุบผุบโผล่โผล่นะเข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ยทั้งวันจ้ะวันนี้อากาศถามว่าอุ่นไหมมันก็ไม่หนาวมันก็ธรรมดาจ้ะกำลังสบายอะจ้ะ แล้วจอยก็มารดน้ำจ้ะถึงฝนจะตกนะเพื่อนๆ จอยก็ต้องมารดน้ำเพราะว่าบ้านใน ใน greenhouse สาม greenhouse นี่ต้องรดจ้ะ นะข้างนอกก็ไม่ต้องรดเพราะว่าจอยก็ได้ใส่น้ำในกระถางเอาไว้ละในถาดไม่ใช่ในกระถางในถาดรองอะจ้ะให้รากมะเขือรากพริกรากอะไรดูดน้ำพอมาถึงเพื่อนๆเอ้ยมันดูดเอาซะเกลี้ยงละนะมันร้อนจัดไงเดี๋ยวจอยจะพาดูมะเขือจอยเพื่อนๆ มันโดนตัวทาสกินแล้วตัวทาสนี่มาเร็วมากเลยนะ ตัวทาสหรือพวกไอ้อะไรนะไอ้ ไอ้หนอนนะจ๊ะเพราะว่าวันนั้นนะจอยได้ถ่ายให้ดูเนาะมันมี มีมีมีผีเสื้อบินมาวางไข่ในตาม ตามใบพริกตามใบมะเขือทีนี้มันกลายเป็นเป็น เป็นตัวหนอนนะจ๊ะแล้วมันก็จะกินผักจอยเนาะโอเคเดี๋ยวจอยพาดูเริ่มต้นเดี๋ยวดู ตรงนู้นก่อนเลยดูตรงนู้นก่อน ดูในนั้นก่อนเนาะดูในนั้นก่อนแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นมา ก็อัปเดตให้ น้องๆบางคนพี่ๆบางคนเนาะเขาอยากดูสวนจ้ะนะเขาอยากดูการปลูกผักการ เนาะการปลูกผักอะในต่างแดนอะนะเพื่อนๆนะบางคนเขาก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็จอยก็ถ่ายในสิ่งที่จอยอยากจะถ่ายลงเนาะใครดูใครชอบดูก็ดูใครไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่านไปจ้ะ แค่นั้นเอง ง่ายๆดูในนี้ก่อนเลยอันนี้จอยก็ลดซะชุ่มแล้วในเนี้ยฝนมันตกเข้าไม่ได้นะถึงมาลดเนี่ยเห็นไหมมันเป็นพลาสติกอย่างนี้จ้ะไม่ใช่มันไม่ใช่กระจกนะเป็นพลาสติกเก็บความร้อนได้ดี
เข้ามา
อ่ะมุมแรกก็อ่ะ ให้ดูแมงลักก่อนเลยจ้ะจอยตัดไปแล้วตัดอีกเนี่ยเริ่มออกดอกอีกละ พริกอันนี้จอยก็ย้ายเข้ามาไว้ในนี้ อันนี้พวกกระจาดอย่างเงี้ยจอยขนมาจากที่ทำงานจ้ะนะจอยไม่มีเงินจะไปซื้อกระจาด อันละสองสามปอนด์หรอกเพื่อนอันไหนที่พอมาลอง มาลองให้แบบรากมันดูดน้ำได้ก็ประมาณนี้แหละจะยามจอยไป ไปธุระอย่างเงี้ยจอยก็เหมือนจอยไปธุระสองสามวันอย่างเงี้ยจอยก็ไม่ต้องมาเครียดว่าผักจอยจะเหี่ยวไหมจะตายไหมอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็แมงละไอแมงละอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยโทษที โหระพาจ้ะ โหระพา จอยก็สับสนเดี๋ยวก็แมงลักโหระพาเพื่อนทุกรอบเนาะ เออมันงามไง ออกดอกจอยก็ตัดไปเรื่อยนะไม่ใช่ว่าจอยไม่ตัดนะเพื่อนๆนะตัดเมื่อสองวันที่แล้วก็ตัดไปจ้ะ นี่ก็มะเขือในนี้ จอยใส่น้ำไว้อย่างนี้ไงนี่เพื่อนๆใบบัวบกก็กำลังงามจ้ะแตงจอยมันก็เริ่มเลื้อยแล้วจ้ะมันร้อนมากมันก็เริ่มเลื้อยเริ่มติดลูกละ จอยก็เด็ดใบเขาออกจ้ะนะถ้าไม่เด็ดไม่ได้เพื่อนๆมันไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมันจะไม่แตกกิ่งไม่แตกไม่ออกลูกอะนะมันจะใบมันจะงามอย่างเดียวเราต้อง เด็ดใบออกแล้วก็ มันจะได้ไปเลี้ยงอะไรนะเพื่อน ไอ้ปุ๋ยที่ใส่ลงไปมันจะได้ไปเลี้ยงลูกแต่ไม่ได้ไปเลี้ยงใบอย่างเดียว อันนี้ก็โหระพาเหมือนเดิมจ้ะโซนนี้เห็นไหมมันออกดอกจ้ะนะออกดอกละ จอยก็ใส่น้ำไว้อย่างนี้จ้ะนี่ ใส่ไว้อย่างนี้ กระจาดแพงนะเพื่อนๆอันนี้เกือบสามปอนด์นะ จอยอันไหนที่ขนมาจากโรงเรียนได้จอยก็ขนมาจากอันไหนที่เขาทิ้งอะนะไม่ใช่ว่าขโมยเขานะเพื่อนๆนะ อันไหนที่เขาทิ้งอะก็ก็ขนมา อันนี้ก็ แมงลักจ้ะนะจอยถ้าเห็นจอยพูดติดติดขัดขัดคือนึกนะเพื่อนๆนะคือคิดนานเดี๋ยวจะไปแบกไปบอกว่าไอ้โหระพาอีกอันนี้แมงลักจ้ะ แมงลักบ้านเรา กำลังออกดอกมันเก็บไปบ่อย อย่างที่บอกนั่นแหละนี่ก็ ใบชะพูจ้ะจอยก็ได้เด็ดกิ่ง เด็ดใบที่แบบไม่สวยออกเนาะเขาจะได้แตก แตกยอดใหม่ เนี่ย ไม่ได้แยกจากปีนี้ อันนี้ดอกอันนี้ไม่ไม่เอา นี่อันเนี้ยอันนี้ดอกอันนี้สวยนะเพื่อนๆสวยแต่ว่ามันรกไงมันรกที่จอย อันนี้ก็โหระพาจ้ะ มะเขือ ให้อยู่กันอัดๆอย่างนี้แหละอันนี้ก็กะเพราจ้ะกะเพราก็ เก็บได้กินหลายรอบแล้วจ้ะนี่ นี่ก็ กล้วยที่จอยได้ แยกเอาไว้ให้พี่ทราย
ทีนี้
มาดูโซนมะเขือเนาะข้างนอกก่อน ก่อนที่ว่าเราจะเข้าไปในดูในบ้านอุโมงค์เนาะเพื่อนๆนะมันมืดเห็นไหมอากาศมันมืด แดดไม่มีวันนี้มะเขือ
นี่
จอยก็ได้เด็ดใบไปละ มะเขือยาวจอยก็ออกมาไว้ข้างนอกแล้วเพื่อนๆนี่ ติด ติดลูก เป็นรูโบก็มีนะเห็นไหม ไม่รู้โบ มันก็ติดลูกทุกต้นเลยจ้ะนั่นก็ติด ทุกต้นทุก แต่มะเขือยาวนี่มันติด ดอกแต่ว่ามันร่วงนะเพื่อนๆนะดอกร่วงจ้ะ จอยไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไร เป็นเพลี้ยเพี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ อันนี้ก็ติด ติดลูกจ้ะมะเขือเปาะ เขาเรียกอะไรนะ มะเขือ ไข่เต่าตอแหลเนี่ยแหละจะเรียกงี้เลย <laughs> มะเขือไข่เต่าตอแหล เรียกผสมผสานกันเพื่อนเอ้ย มะเขือไข่เต่าตอแหลจ้ะ เออใครถนัดเรียกยังไงเพื่อนๆเรียกเอาเลย เรียกเลยว่าจะเพื่อนๆจะเรียกอะไรยังไงเงี้ย เราจะเรียกสองอย่างควบกันอย่างนี้แหละนี่ มะเขือไข่เต่าตอแหล เห็นไหมลูกเขาอะ ตะโมที่ไม่ต้นแค่ประมาณคืบครึ่งฮะนี่ไงโมโหมากเลย ไอตัวทากเนี่ย มันมาเจาะรูมะเขือลายคางมะเขือลายคางกบจอยนี่นี่ นี่ดูเจาะ มันไม่พอแล้วเจาะฝั่งนั้นด้วยเนี่ย มันแค่ ติดลูกเดียวนี่มาแย่งจอยกินใหญ่เลย ไม่ได้เรื่องพวกตัว ทากพวกหอยเนี่ย นี่ก็เต็มเลยจ้ะนี่ ลังติดลูกเต็มต้นอยู่นี่เห็นไหม เต็มต้นเลยดกไอเนี้ย แต่ว่า อะไรรู้ไหม หนามเยอะเก็บนะต้องหนามต้องระวังหนามนี่ก็ ออกดอกแต่ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่าย้ายกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้ล่อผึ้ง มันจะได้ผสม เกสรพวก มะเขือจอยเนี่ย ย้ายออกมาข้างนอก นี่ก็ มันจะติดลูกให้หรือเปล่าก็ไม่รู้มันอาจจะร่วงอันนี้มะเขือเปาะลายคางกบจ้ะ นี่ก็เปาะลายคางกบมันกำลังติดลูกอยู่นะนะ ก็ติดลูกเกือบทุกอันแล้วแหละ นี่ก็มะเขือ ไข่เต่าตอแหลนั่นแหละ อืม ไข่เต่าตอแหล ใครดูนะต้องมีทำไมต้องเรียกสองชื่อคะก็ยังบอกว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกไงก็เรียกเลยมันก็เหมือนคล้ายๆกันแหละ อืม นี่ กำลังติดลูก แล้วก็ร่วงนู่นนะบอกเขาอีกว่าเดี๋ยวร่วง นี่ นี่ก็ติดนั่น เห็นไหมมันติดลูกอยู่นะเห็นไหมขาวๆอยู่นะนู่นก็ติดลูกนะ ติดลูกเยอะอยู่นะแอบมันซ่อนอยู่นะ เออ เราจะเก็บไว้นี่กินสักพักเดี๋ยวจะเก็บบลูเบอร์รี่กิน พอได้เล็มๆ กิน มา มาฝั่งนี้กันโอ้ยผักแพรวให้ดูผักแพรวด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ปลูกผักแพรวครับปลูกเหมือนกันนะนะเนี่ยปลูกให้ดูทุกรอบอยู่ ก็ก็ไม่เคยขาดนะ <laughs> ปลูกให้ดูทุกรอบ อ่าตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะทางเข้าสบายละ นะ ก็อันพวกนี้ก็เริ่ม ติดดอกออกผลเหมือนกันจะถึงจะออกกระถางรับผลจอยก็ภูมิใจนะเพื่อน นี่พริกจอย นี่ บรรดาพริก ดก ดกมาก ดูสิ มันก็จะมีอะไรมาเจาะเป็นรูโบอย่างเงี้ยพริกจอยอะ อย่างเงี้ย มันดก คล้ายๆพริกจินดาจ้ะ จอยซื้อมาจาก บี แอนด์ คิว อ่ะเพื่อนๆ นะ พริกจินดา จอยก็เอาน้ำใส่ในกระจาดไว้อย่างนี้นี่ อย่างเงี้ย อันไหนไม่มีกระจาดก็เอาถุงอย่างเงี้ยจ้ะ ถุงดำก็ได้ ถุงดำมันหมดไง ก็เลยต้องใช้ถุงขาวแทน อันนี้พริกที่ว่าน้อง น้องใหม่ให้มา ใส่น้ำไว้อย่างนี้ นี่ก็เริ่ม ติดลูกเห็นไหมพริก เสียงเฮลิคอปเตอร์เพื่อนๆ อันนี้ก็พริกที่ว่าน้องใหม่ให้มาที่มันโดนกัด เหลือแต่ตอ ถ้ามันไม่เหลือแต่ตอก็จะสูงเท่ากับพวกเนี้ย เนี่ย พวกนี้ อันนี้มันโดนไง โดนเขมือบ นี่ ออกดอกอยู่จ้ะ พริกอ่ะ เนี่ย นี่ เนี่ยพริกพันธุ์เนี้ยที่ว่าน้องใหม่ให้มานี่ นี่ นี่ ชี้ฟ้าเนี่ยจ้ะ คล้ายๆ คล้ายๆพริกฝรั่งเลยเนี่ย พริกฝรั่งเห็นไหม ดกมาก เนี่ย พริกชี้ฟ้าฝรั่ง อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกัน นี่ พริกหยวก นี่ก็พริกหยวก กำลังติด กำลังติดลูก นี่ก็ใบบัวบกจ้ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆนะ ถ้ายาวก็ขอโทษขออภัย นี่ ติดลูกเหมือนกัน อยากให้เห็นไง อยากให้เห็นการปลูกผักในต่างแดน จอยปลูกมั่วๆนะ ไม่มีวิธีอะไรทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะ จอยปลูกตามมีตามเกิด นึกอยากจะใส่อะไรก็ใส่ใส่ใส่อย่างนั้นนะนะ แตงกวาจ้ะ นี่ก็ มะเขือเทศไทยบ้านเราเนี่ยเห็นไหม ดกมาก อันนี้พริกม่วง เพื่อนๆถามว่ารสชาติเป็นยังไงจอยก็ได้บอกไปได้หลายคลิปนะจอยเพิ่งปลูกปีแรกแต่เพียนเดียวมาให้จอยปลูกปีแรก จอยไม่รู้ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ สีเขาจะม่วง ตอนถ้าเขาแก่แล้วไม่รู้จะสีอะไร จอยยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่ายังไม่ได้กินเลยตอบไม่ได้จ้ะ ถ้าจอยกินจอยก็จะตอบได้อยู่ อันนี้ไม่เคยกินไง อันนี้ก็มะเขือเทศจ้ะกำลังดกเลยมะเขือเทศบ้านเรา ส่วนใหญ่จอยจะเน้นปลูก ผักไทยมากกว่าผักฝรั่งนะเพื่อนๆนะ จอยเน้นปลูกผักมาจากบ้านเราอะจ้ะ จะมะเขือก็มะเขือไทยเรานี่แหละนะ มะเขือมะเขือเทศ ฝรั่งมันก็อร่อยอยู่เพื่อนๆแต่จอยอยากจะปลูกของไทยไง สีสันมันสวยงามสีชมพูอ่อนสวยเนื้อ เนื้อหนา อะไรประมาณนี้ของฝรั่งมันเนื้อบาง น้ำเยอะอย่างเงี้ยมันมันไม่แซ่บอ่ะ จอยก็เลยแบบว่าของไทยนี่แหละ สุดยอด ของไทยเราเนี่ยสุดยอดที่สุด ไม่ว่าอะไรผักอ่ะจอยชอบ เนาะเราเป็นคนไทยอ่ะเพื่อนๆเราไม่เราก็กินแต่ผักไทยอยู่แล้วอ่ะนี่ก็มะเขือเทศว่ามันตายจอยก็เลยออกมาไว้ข้างนอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจอยก็เอาออกมาไว้ข้างนอก นะแต่เหมือนกันมะเขือนะไข่เต่าเนี่ยมันเป็นเชื้อราจอยมาไว้ข้างนอก อาจมันจะรอด เนี่ยจ้ะทุกวันจอยก็มา เอ้ยทุกวันหรอกจอยมาบางที สองสามวันมาทีอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อนสองวันสองวันมาสวนที อาจจะเห็นคลิปเออบอกว่าสองวันมาสวนที่ทำไมเห็นลงแบบติดต่อกัน คือจอยไม่ได้ทำคลิปอย่างอื่นจอยก็เอาลงอย่างเงี้ยละจ้ะมันก็เลยดูเหมือนกับ ติดต่อกัน มาในนี้มั่ง ในมุมนี้ก็แกนกระแด้งแต่ก็ยังฟื้นขึ้นมานะ เนี่ยมันกำลังฟื้นขึ้นมาที่แรกนึกว่ามันจะตายก็ติดลูกให้จอยอยู่ จอยถึงบอกอย่าไปถอนมาทิ้งนี่อย่างเงี้ย นะอันนี้ก็เด็ดใบเขาออก เนี่ย อันนี้ดอกที่ว่าจอยถอนออกเมื่อกี้เห็นไหมในบ้านกรีนเฮาส์อันนู้นน่ะดอกเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ผึ้งชอบ อ่ะเข้าไปในนี้ มาดูในนี้นะแตงกวาจอยก็ได้เด็ดใบสักโกนละ มะละจอยมันก็เริ่มฟื้นคืนชีพเลื้อยนิดหน่อยจะอาจจะได้กินใบอะจ้ะเอาไว้อ่อม นี่ไงจอยจัดการหนอนไปละผีเสื้อมาไข่ จอยก็เลยจัดการไปละ มันก็ไม่รู้จะลูกจะติดหรือเปล่าอันเนี้ย นี่ไงอันเนี้ย พยายามบอกแบบว่ามันติดแค่ลูกเดียวอะพยายามไม่ให้แบบ ไอตัวทาสมาแทะเอาเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ไอ ไอสำหรับโรยตัวทาสนะเพื่อนๆนะเหมือนไม่ให้ตัวทาสมากิน กินผักอะ มะเขือเปราะลายคางกบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่ ถางแล้วลูกแล้วลูกอยู่เนี่ย นู่น ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ก็ เริ่มติดเหมือนกัน มะละจอยก็นี่แหละกองกองกันตรงเนี้ย ไอ้ แฟงฝรั่งเนี่ย มันเคยติดลูกเยอะนะเพื่อนๆนะมันเน่าเนี่ยลูกมันจะประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็เน่าเนี่ยมันจะเน่าเหี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันน้ำไม่พออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆหรือยังไงก็ไม่รู้มันปล่อยมันเถอะ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่รู้จะว่ายังไงปีหน้าค่อยว่าใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยจ้ะ อืม ปล่อยมัน เอาเอาใจยาก อันนี้ก็พวกรูบาบก็ยังเหลืออยู่จ้ะอะไรก็ยังเหลืออยู่จ้ะ
พวก rhubarb
ไอ้ราสเบอร์รี่ก็ยังพอให้เก็บอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าไม่เคยทันนกหรอกจะไม่ได้เอาตะข่ายมาเพื่อนๆก็เลยปล่อยให้มันกินกินไปเถอะ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้จ้ะสวนจอย มาลด นู่นแหละ เว้นไปสักวันสองวันถึงมาลดอีก เพราะอังกฤษจะกลับมาร้อนมากอีกแล้วไง โอเคไงเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย